จำได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมีมันมีคนเคยมาแล้วมาถามหาบ้านลุงเสือเขาไม่รู้จัก
ภาษาอยู่ไสเด้เพราะว่าเขาไปอีกสักหน่อยก็ฮอดแล้วกลายพุ่นไปอีกพวกบอกว่าคือบ้านภาษาภาษาภาษา ก็ไม่เห็นมีปั๊มน้ำมันปตทเหมือนแต่เก่านะทีนี้มันมาทางลัดบ่
ปตรอยู่วานอนคุณ มันมาทางนั้น
ไปทางไปทางนี่คุณละ
ของประเทศมันตัด
ไปแต่น้ำแข็งมีเด้อ น้ำแข็งอ่ะ
อากาศเขา นี่แหละบ้านหน้ายี่เลี้ยวซ้ายมาเราน้ำปลาใส่
ค่อยไปพุ้น
ประเทศมันตัด
ก็เลยว่ามันคือไม่ได้ปั๊มน้ำมัน
พี่เมย์ออกไปแม่ก็จะมีน้ำแข็งมาด้วยนะคะ น้ำแข็งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ตำสามตำนะ เย็นชื่นใจเลยนะคะวันนี้
เอากินแล้วค่ะตอนนี้
กินเลยค่ะใครหิวข้าวกินเลยนะคะ
ตำส้มตำเมียง มาบ้านป้าสาก็ไม่มีคนคนจ้าคน
พวกหนูมาหมดแล้วเด้
ขึ้นได้ได้สลังได้ยินเสียงลุงตาชาญไหนไม่ได้ยิน
ตาชาญอยู่อยู่
แต่แม่ก็ส่งก็ไม่มีใคร
ตาชาญอยู่ข้างใน
แกพูดอยู่ด้านใน
จริงเหรอ
มีอยู่แต่ใครประตูหน้าเลยใครไม่ได้ก็จะถามอยู่
อะไรนะน้องพลอย น้องพลอยสนใจรองเท้ากัปตัน
ต้องใช้อันไล่ๆค่ะนะ
ใช่เขาบ่ได้เลย
น้องพลอย เออนะเออ
น้องพลอยเอาเสื้อผ้ามา
ได้กัปตันบอกว่า
เอารีบกินจะไปหาแมงดาดูได้จักโตแมงดา
เมื่อวานน่ะได้สามตัวป่นกินแซ่บ
อยู่สายอยู่สาย
สวัสดีค่ะ ทุ่งนา
สวิงเดี๋ยวมีอยู่บ่สวิง
ไม่มีค่ะ อ่ะพี่เมย์ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะ
ตอนนี้กำลังหิว
เข้มมันกับบ่ได้การแล้ว
ไอเดีย ไอเดียเป็นลูกชายพี่เมย์อยู่ตรงนี้รับรองมีแน่ น้องพี่เมย์มา
มันบ่มีเขากับขอเขาก็ได้
อันเสือพระอาปูให้ของอยู่เนาะคนพอได้นั่งที่ดิน
วัน คือใช่เดี๋ยวเขาใส่พอมานะ
เฮ้ยกระถินบ่แม่คำใส
เออให้เราเก็บไว้กิน
โอ้เดี๋ยวเราไปเลาะดูนู่นนู่นนู่นเพื่องคุณซาโซ่คุณกว้าง
เขาก็กำลังจะ ตีแบบนะคะ
ไปไปถึงไหนนางย่าอันนี้หอดสาย
ปูนมาแล้วเหลือทรายเหลือทราย
ถึงป่าย่างคุณบอกใช่
เดี๋ยวรอผสมปูนนะคะเพราะว่า ปูนมาแล้วแต่ทรายยังไม่มา
ถนนหนุนแล้วนี่ถนนเลย
ฟ้าใครเห็นน้องจินเป็นแซ่บแท้
ก็ไปถึงป่ายางนู่น
แม่แม่แม่น้องอาชีนะครับเอง อร่อยแน่นอน
สวยแชร์ก็มุมสบายๆตรงนี้
จนเมื่อเด็ดไลฟ์คลิปแล้วเนาะยาหนิง ลงได้อยู่บ่คลิป
กินแล้วก็ทิ้งได้เลย
มันลงบ่ได้
ถุงขยะอยู่ที่หน้ารถแม่มาต่อยเด้อถุงขยะ
นั่นไหมใช่กินแบบสนามนะครับ กินแบบสนาม
ยูทูบเบอร์นะคะ
มากมาย
รับประทานมื้อเที่ยง
กัปตันกินยัง
ไปอยู่คนเดียวเหรอป้าไทยบ้านเราเสื้อส้มนะ ได้หนิง
ไม่ใหญ่
งั้นอยู่กับป้าไทยบ้าน
เป็นไงน่ามาอยู่ไหม
โอ้น่าอยู่
น่าอยู่
อืม
ก็อุดมสมบูรณ์เหมือนโตะเลยนะ
เหมือนกันสวยด้วย
ใช่ โอ้วันวันนี้เอาเอาโคกมาไหม
เอาโคกมาโคกอยู่นี่ไม่มีโคกแล้วก็บอกว่าป้ามีโคก มีโคกก็เลยไม่ได้เอาอะไรมา
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่บ้านภาษามันก็ไม่มี
ไม่เป็นไร
ตกอย่างเดียว
แม่โคกบ้านไม่มาต่อยเราตามกินเลย สงสัยยังไม่มีใครอยากกินหรอก
สิบชุดโอ้โห
ใครอยากตำก็ตำซัดไปเลยนะคะ เอฟ ซี
แม่เหมือนเขา
โอ้ยมันฝั่งนั้นก็งามเนาะ
มันของงามเลย
น้องพ่อจะจองฝั่งนั้นบอก จองอยู่ฝั่งนั้นนะมันงามโอ้โหดินก็งามงามดินลูกลังดินงามมาก
จะได้หมดลูก แล้วอย่าลืมขยะนะลูกขยะ
โอ้ขนมมันจะใส่เลยโอ้คนไหว้บอกว่าเช้านี่
มันจะขาด โอ้ไอเดียกินไม่หมดแล้วลูก โอ้ ยังมีหิวแห้งละมั้งก็เลยกินไม่หมด
มี
พักไว้
สี่แบบ
เอาตะเกียบที่ไอเดียก็ได้มาลูก ขอขอกินบ้าง ขนมจีนนะ ขนมจีนน้ำยาตรีนไก่ ตรีนนะคะตอนนี้
เขาก็กินไม่หมดนะคะ
ขยะนู่นลูกไอเดีย
น้องพลอยเป็นไงบ้างลูก
แซ่บมากเลยประสัน พี่ติ๋วเอาสักถ้วยไหม
แม่พีเอาก่อน นั่นน่ะเยอะแยะ อืม
หากินน้ำก่อน
แม่ผู้ใหญ่ก็สะออนนะคะ
เอาไปเลยสองอันเลยละ
เฮ้ยไหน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 จังหวะนั้นแล้วค่ะจังหวะนี้บลูกลวกนะไม่ซ่อน
โอ้ยคุณบอลเนี่ย มันอ่ะยงทำอยู่
ลุง
ลุงใส่เรือแล้วแต่ลุงใส่เรืออันนั้นไหมเรือโค้งมันไหม ตัดไปทุกนี่ตัดไปปีที่พ่อตัดไปไพ่พ่อ
ไปเอาน้ำแข็งให้ ให้ลุงที
นี่เด้ถ้วยไอ้สร้างไอ้ไส้ แม่ถ้วยไหม
แม่น่ะไม่ได้นอนแบบ
ถ้วยถ้วยมาทีหลัง
ทดสอบว่ามีประสิทธิภาพไหม
เดรักให้เจ้าอีกโอ้ย
อันนี้ก็
คนกินข้าวปุ้นว่ะซัน
เอายังค่ะพอไปใส่
พี่ไม่มีช้อนบ่ ช้อน ถ้วยก็มีนะพี่ เออคือว่าใช่
แบบเข้าปลาเลยครับลุงนี่เป็นบรรยากาศ
ทำไมไม่ถ่ายไว้ข้าวป่า มันตีนตอนทำรักไง ตอนทำรัก
ขยะเด้อขยะอยู่ที่ขยะอยู่ตรงรถ ช่างพงนะ
กินกระดิ่งคือพ่อย
โอ้ยมันตอบงานน้ำมันก็ได้มากกว่านะเทศเขาทำอะไรทำนึงอยู่
ซ้อนมาครับ
มาเพิ่นอันเทอัน เทศปูนหนาสิบเส้นได้เดี๋ยวนี้นะ
มีนี่ซ้อน
ไม่มี เอาจนเศษมันละแอนเจ้า เอาจนเศษมัน
แต่ยังบ้านเสื้อเดียวอยู่เลย มาซื้อแต่
ลงมาได้เหรอครับ
โทรโทรกัปตันทำไมโทรไม่ได้ไม่มีสัญญาณเหรอ
มีนะครับ มันคือคออุ้ย
แต่ว่าอยู่ในบ้านเป็นน้ำเค็มเลย
ผมย่างส้นมันดุงบ้านนั้นบ้านผ่อนบ้านนี้ก็ทั้งนั้น
อยู่บ้านจำปาน้ำเค็มเลยแต่โซนบ้านน้อย
ของช่างอยู่นี่
ครับ
แม่
แม่นั่นอยู่
ที่อยู่ที่ตรงนี้
ธรรมดา
ได้ในหน้าจออยู่ตรง
ครับได้แล้วครับแม่
น้ำบาดาลเจอน้ำเค็ม
น้ำเค็มคนมีสาย สายในบ้านสายหน้าเค็ม อยู่ในเรือนจอสองบ่อเค็มเลย สาย